ตัวเส้นชีวิตของพระชนกเนี่ยนะคะ
ครับ
ท่านเป็นตัวอย่างของคนที่หนึ่งหน้าที่เนี่ยเป็นหลักความตั้งใจที่จะทำเพื่อส่วนรวมเนี่ย
ครับ
มีสูงมาก
ครับ
ที่สำคัญเนี่ยไม่ค่อยมีใครพูดถึงคือเรื่อง ความกตัญญู
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นสะท้อนผ่านพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
ครับ
9ผ่านพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10
อืม
จะแน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิด มูลนิธิสยามรีกอเดอร์
สวัสดีครับทุกท่านครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการฤๅคัฟเวอรี่กับผมฟ้าครามนะครับ วันนี้ครับหัวข้อน่าสนใจมากๆเราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับเชื้อพระวงศ์ท่านหนึ่งท่านมีพระสมัญญานามว่าพระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทยด้วยครับวันนี้ครับเราจะมาคุยกับท่านนี้ครับท่านเป็นนักเขียนอิสระนะครับแล้วก็มีสารคดีที่ท่านทำนะครับจะเกี่ยวกับพระเจ้าแผ่นดินครับแล้วก็เป็นเจ้าของหนังสือนะครับไขปริศนากรณีสวรรคตล้นเกล้ารัชกาลที่8ด้วยนะครับคุณปันดาพลครับสวัสดีครับพี่ปันดาครับ
สวัสดีค่ะ
อยากให้พี่ปันดาได้เล่าประวัติคร่าวๆของพระองค์ท่านให้คุณผู้ชมได้ฟังกันหน่อยครับ
ถ้าคร่าวๆนะคะก็คือที่รู้กันทั่วไปว่างานของท่านที่ทรงเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของทหารเรือกองทัพเรือใช่ไหมแล้วก็เรื่องของการแพทย์
ครับ ครับ
แต่ทีนี้เนี่ยเส้นชีวิตคือตัวเส้นชีวิตของพระชนกเนี่ยนะคะเท่าที่ได้ศึกษาเนี่ยก็คือท่านเป็นตัวอย่างของคนที่หนึ่งหน้าที่เนี่ยเป็นหลัก
ครับ ครับ
แล้วก็ความตั้งใจที่จะทำเพื่อส่วนรวมเนี่ย มีสูงมาก
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญน่ะไม่ค่อยมีใครพูดถึงคือเรื่อง ความกตัญญู
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นสะท้อนผ่านพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
ครับ
9ผ่านพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10จนมาถึงเนี่ยซึ่งไอ้ตัวเนี้ยยังไม่ค่อยมีใครพูดถึงเด่นคิดว่าคนทั่วไปนะพอจะรู้บ้างว่าทรงงานเรื่องทหารเรือเป็นพระบิดาการแพทย์
อืม ครับ
แต่แรงขับลึกๆของท่านแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคอนฟ lict ในชีวิตท่าน
อืม
ก็คือว่าพระสุขภาพของท่านเนี่ย คุณคิดดูว่าคนที่รู้ว่าตัวเองกำลังจะ มีอายุไม่ยืนเนี่ย
ครับ
เราคนส่วนใหญ่จะคิดทำอะไร
อืม
แต่ว่าการศึกษาเส้นชีวิตของพระชนกเนี่ย เดนมองว่ามันมีความหมายมีอะไรที่น่าสนใจ
ครับ อย่างแรกเลยนะครับผมสนใจในเรื่องของการศึกษา
ค่ะ
พระองค์ท่านเนี่ยมีความตั้งใจเพียรในเรื่องของการศึกษามากๆเลยเล่าตรงนี้ให้กับคุณผู้ชมฟังหน่อยครับ
คือการศึกษาเนี่ยสิ่งที่สะท้อนที่เห็นในชีวิตท่านเท่าที่ศึกษานะคะคือว่า
ครับ
อย่างที่บอกว่าในสมัยรัชกาลที่5เนี่ยท่านมีโอรสเยอะแล้วพระบรมราโชบายก็คือว่าโอรสที่แข็งแรงเนี่ยจะให้ไปเรียนสายทหาร
ครับ อืม
ทีนี้พระชนกก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน
ครับ
คุณคิดดูว่าเด็กอายุตั้งแต่13ถึง10ประมาณ13ถึง20ในยุคนั้นน่ะที่เป็นโอรสทั้งหลายอ่ะ
ครับ
มีหน้าที่เรียนแล้วก็เอาสิ่งที่เรียนจากตะวันตกมาพัฒนาประเทศพระชนกก็เป็นหนึ่งในนั้นตัวท่านเนี่ยอายุ13ใช่ไหมท่านเรียนในร้อยทหารบกในเมืองไทย
ครับ
แล้วก็ส่งไปเรียนที่แฮโรที่อังกฤษ2 ปีชั้นต้นชั้นสูงอะไรก็ตามแต่
แฮโร่ครับ อืม
ทีนี้มันมีเอกสารหรือแม้แต่ตัวจดหมายของท่านเองเนี่ย
ครับ
ที่มันสะท้อนว่าท่านน่ะ ไปเรียนโดยหน้าที่แต่ความชอบของท่านจริงๆอ่ะไม่ใช่สายนี้
อืม ไม่ใช่สารทหารเรือ
เพราะว่า ไม่ใช่สายทหารเพราะว่าประสบการณ์ชีวิตท่านน่ะคือแม่ท่านคือพระสมเด็จพระพันวษาค่ะ
อ้าว ครับ
มีลูกโอรสธิดา8พระองค์
อืม
สิ้นพระชนม์หมดเลย
ฮะ
ด้วยโรค
แปดพระองค์สิ้นพระชนม์หมดเลย
8 พระองค์เหลือ2
อ่าเหลือสอง <laughs> น่าตกใจเลยนะฮะน่า
เหลือ2คือหญิง4ชาย4แล้วก็นั่นน่ะ
ขออนุญาตเรียนถามเพราะอะไรถึงสิ้นพระชนม์ไปถึงหก
ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของโรคภัยหมดไข้ลักสันน้อย
พระองค์ อ่า
ไทฟอยด์นี่แหละ ซึ่งปัจจุบันนี้มันสิวๆมากใช่ไหม
ครับ
แต่นั่นน่ะคลาคือทำให้ท่านเสียโอรสธิดาแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยโอรสองค์แรกคือสยามกุฎราชกุมารแห่งประเทศไทยพระองค์แรกคือเจ้าฟ้าวชิรุณหิศที่เป็นพี่ท่านน่ะ
ครับ
ก็สิ้นด้วยไข้หลักสันน้อย
อืม
แล้วก็ท่านก็มีพี่ชายพี่สาวก็สิ้นด้วยไข้หลักสันน้อยเหมือนกัน ซึ่งอันเนี้ยคือการสาธารณสุขในยุคนั้นเนี่ย
แสดง
ท่านก็เลยมองเห็นตัวนี้แล้วเพราะนั้นเนี่ยหลังจากที่ท่านเดี๋ยวเพื่อให้ชัวร์นะ
อ๋อ ครับ
หลังจากที่ท่าน
เพราะดูแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าพระองค์ท่านมีแรงขับ
อืม
แบบนี้เนี่ยมันน่าจะทำให้พระองค์ท่าน ตั้งใจในชีวิตมากน่าดู
ใช่ ใช่เพราะว่าท่านมีจดหมายถึงรัชกาลที่5
นะครับ อืม
ตอนที่ท่านเรียนที่แฮโรนี่แหละหลังจากช่วงนั้นน่ะบอกว่าเมืองไทยต้องการหมอมาก
ครับ อืม
ถ้าไม่เป็นทหารหม่อมฉันก็อยากจะเรียนหมอ
อ่ะ
เนี่ยท่านถวายไปรัชกาลที่5เดือนมิถุนา
ครับ
2453แต่ว่าพอตุลาเนี่ยรัชกาลที่5ก็สวรรคตเนี่ยทำให้เห็นบรรยากาศชีวิตของท่านน่ะ
อืม
ว่าช่วงอายุท่าน1 ถึง 19เนี่ยคือท่านอยู่ในรัชสมัยของรัชกาลที่5ถูกไหม
ครับ
ช่วงนั้นเนี่ยมันมีการล่าอาณานิคมอย่างเรื่องของรศ112อ่ะที่เราเสียดินแดนอ่ะ
อืม
ตอนนั้นน่ะท่านเกิดพอดีแล้วตัวพระพันวษาก็ควักเงินนะคือหมายถึงว่าพระพันวษาท่าน
ครับ พระพันวษาคือมารดาของพระองค์ของพระบรมราชชนกครับ
ของพระชนก นั่นน่ะ ท่านก็ควักกระเป๋าท่านลงขันช่วยไถ่ประเทศให้ด้วยนะเพราะตอนนั้นต้องเอาเงินถุงแดงจากรัชกาลที่3มา ให้ฝรั่งเศสมันอ่ะ
ครับ
พระพันวษาก็ควักเงินออกมาช่วยด้วยคือรัชกาลที่5เนี่ยเรียกพระพันวษาว่าแม่กลางมั่งมีความหมายก็คือท่านเนี่ย
ครับ
นอกจากเบี้ยหวัดบำนาญที่ท่านควรจะได้ในฐานะที่แบบเป็น พระราชินีหรืออะไรเงี้ยคือภาษีเราอะ
ครับ
ท่านไม่ได้มีตรงนั้นอย่างเดียวแต่ท่านทำมาหากินด้วย
อืมอืมอืม เข้าใจครับ
ท่านมีที่นาให้เช่า มีทำทอผ้าขาย
อืม
ท่านแบบเขาเรียกอะไรอะ ล้ำขนาดที่แบบว่าสั่ง เครื่องทอจากญี่ปุ่นอะทอยกดอกอะไรมาทอคือแบบท่านน่ะสายค้าขายเพราะนั้นเนี่ยท่านจะเป็นเจ้าที่รวยมากไม่ได้รวยจากเงินเบี้ยหวัดแต่รวยจากการทำมาหากินด้วย
อ่า แล้วก็ใช้เพื่อ ประชาชนอย่างไรบ้างครับ
พระพันวษาเหรอนี่หน่วยแพทย์เคลื่อนที่ครั้งแรกอะก็คือพระพันวษาเป็นคนตั้ง
อ่า
และตอนหลังที่รัชกาลที่9กับสมเด็จย่าก็มาสานต่อไงพระพสวอะไรเนี่ย
ครับ
นั่นแหละซึ่งพระชนกก็ไปได้เห็นนะ
ครับ
คือหมายความว่าพี่ชายท่านเนี่ยที่อายุ17เนี่ยที่สิ้นไปอีกองค์หนึ่งอันนั้นน่ะที่ทำให้พระพันวษาตอมพระทัยมาก
อืม
ก็เลยหนีไปพักฟื้นที่ศรีราชาใช่ไหมก็ไปเจอความทุกข์ยากของราษฎรอีกเรื่องไข้มาลาเรียนู่นนี่เนี่ยไม่คือการรักษาพยาบาลไม่ดีท่านก็ดึงแพทย์ที่เป็นฝรั่งมิชชันนารีจากเมืองไทยอ่ะจากกรุงเทพอ่ะไปช่วยงานที่ศรีราชาที่ท่านไปประทับ
ครับ ครับ
คือไปด้วยความตรอมใจเสียลูกนะแต่ก็ไปเจอประชาชนเดือดร้อนใช่ไหมก็เอาดึงแพทย์ไปแล้วจนกระทั่งเกิดเป็นโรงพยาบาลศรีราชา
ครับ
สมเด็จอะไรที่ปัจจุบันก็ยังมีอยู่ นั่นแหละ
อืม
ทีนี้พระชนกเนี่ยก็เห็นสภาพเนี่ยจนกระทั่งประมาณท่านประมาณ10กว่าขวบนั่นแหละ13เนี่ยแถวๆเนี้ยท่านก็ไปถึงไปเรียนต่อที่อังกฤษไงเพราะฉะนั้นเนี่ยคือจุดเริ่มของท่านเลยที่ท่านเห็นว่าเห็นจริงๆอ่ะว่า
โอเค ครับ
ความเดือดร้อนคือความล้าหลังหรือว่าความขาดแคลนแพทย์น่ะมันเป็นยังไง
โอเค ครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดกันเมื่อกี้ติดค้างไว้ตรงที่ว่าพระองค์ท่านเนี่ยชอบเรื่องของการแพทย์แผนปัจจุบันแต่ดูราวกับว่าตอนที่เรียนเนี่ยเรียนแต่การทหารอย่างเดียวเลยมันจะมีจุดเปลี่ยนอะไรบ้างสำหรับในเรื่องนี้นะครับเราไปคุยกันต่อเบรกหน้าครับ
มูลนิธิสยามรีกอเดอร์ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมบริจาคเพื่อสานต่อโครงการต่างๆของเราในการนำเสนอข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์รัฐศาสตร์นิติศาสตร์เผยแพร่งานวิชาการส่งเสริมงานวิจัยจัดงานเสวนาทางวิชาการค่ายเยาวชนรวมถึงโครงการเก็บเอกสารทางประวัติศาสตร์ที่ถูกเก็บไว้ในหอจดหมายเหตุของประเทศต่างๆเพื่อป้องกันไม่ให้มีงานวิชาการที่บิดเบือนด้วยเจตนาเซาะกร่อนบ่อนทำลายความสามัคคีร่วมสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่สังคมด้วยความจริงความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเพื่อให้เยาวชนและประชาชนมีความรักและภาคภูมิใจในชาติของเราสามารถร่วมบริจาคได้ที่มูลนิธิสยามรีกอเดอร์ธนาคารกรุงเทพเลขที่บัญชี 039-8-04589-8 จะแน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิดมูลนิธิสยามรีกอเดอร์
จะแน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิด มูลนิธิสยามรีกอเดอร์
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 2 ของฤๅคัฟเวอรี่นะครับ ย้อนกลับมาเมื่อสักครู่นี้ครับ เราจะไปฟังกันว่าอะไรคือจุดเปลี่ยนที่จากการที่พระองค์ท่านเรียนการทหารนะครับ ต้องมาสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการแพทย์แผนปัจจุบัน เป็นเพราะอะไรครับ
คือต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมท่านถึงมาเรียนการทหารก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าเป็นพระบรมราโชบายของรัชกาลที่5 ใช่ไหมทีนี้พอรัชกาลที่5ท่านสิ้นท่านขึ้นรัชกาลที่6 ซึ่งตอนนั้นเนี่ยท่านก็ย้ายไปเรียนในเรือที่เยอรมันแล้ว
ครับ อืม ครับ
ใช่ไหมแต่ ประเด็นมันคือว่ามันเกิดสงครามโลกครั้งที่ 1ตอนที่ตอนแรกในรัชกาลที่6ท่านก็ประกาศว่าเป็นกลาง
อืม ครับ
ตอนนั้นน่ะท่านก็ยังรับราชการอยู่ที่เยอรมันเหมือนกันพระเจ้าไกเซอร์นี่ถวายให้ยศท่านเป็นเรือตรีนะทีนี้พอรัชกาลที่6ท่านประกาศอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเยอรมัน
ครับ
ท่านก็เรียกพระชนกกลับตอนแรกท่านคิดจะไปร่วมรบกับเยอรมันนะ
ครับ
เพราะว่าท่านเหมือนกับท่านเรียนมาท่านก็มีความผูกพันไงแต่ว่าพอเป็นพระบรมราชโองการ
อืม ครับต้องกลับ
ของรัชกาลที่ 6ก็กลับท่านก็ต้องกลับมาเมืองไทยทีนี้พอกลับมาเมืองไทยเนี่ยตัวท่านเนี่ยท่านเป็นนักปฏิบัติ
อืม ต้องกลับ อ่า
ตัวท่านท่านชอบปฏิบัติและท่านก็คงจะมีความหวังว่าจะได้ออก
ครับ
field ออกสนามเพราะตอนที่เรียนอยู่เยอรมันเนี่ยท่านก็ออก
ครับ
field กับเขานะของเยอรมันนะ
กลับมาแล้วคิดว่าจะได้ลุยอ่ะ ครับ
ไม่ได้ลุยนั่งไปนั่งโต๊ะซึ่งในเหตุผลส่วนหนึ่งที่เรารู้จักกันทั่วไปก็คือว่าเป็นเจ้าฟ้าอะไรเพราะท่านเป็นเจ้าฟ้าชั้นสูงจริงๆ
ครับ นั่งโต๊ะนี่ก็คือรับราชการในกระทรวงทหารเรือ
ทีนี้งานที่ท่านที่ให้ท่านทำเนี่ยอย่างเช่นว่าท่านทำรายงานเรื่องเรือสอก็คือ submarine คือเรือดำน้ำ
อ่า
เรื่องการทำโครงสร้างกองเรือรบ
อืม
ออกแบบเรือรบโดยใช้เครื่องดีเซลอันนี้ล้ำอันนี้ล้ำ
<laughs> อันนี้ล้ำอันนี้ล้ำ
ต้องบอกก่อนว่าในบริบทของท่านตอนนั้นเนี่ย
ครับ
ฉากหลังมันคือ World War I คือสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
อืม
แต่ถ้า World War I มันจบเร็ว2-3 ปีมันก็จบแล้วใช่ไหมตัวนี้มันก็เลยวางอยู่
ครับ
แต่ทีนี้เนี่ยในตัวไอเดียของท่านเนี่ยที่มันมีความน่าสนใจท่านสนใจเรื่องของเรือเล็กๆอ่ะเรือขนาดกลางขนาดเล็ก
ขนาดเล็ก อ่า
แล้วก็เรือดำน้ำ
ครับ
ตัวเรือดำน้ำเนี่ยท่านก็ใส่ไอ inner ของท่านคือเรื่องการแพทย์ลงมาอีกว่า
ครับ
เรื่องของเอาของอาหารเนี่ยซึ่งตัวนี้มันจะนำไปสู่การวิจัยนะเพราะว่าตอนนั้นนะเรือดำน้ำเนี่ยมันจะต้องไม่เป็นเรื่องของอาหารสุกใช่ไหม
ครับ
จะต้องเป็นอาหารแบบสำเร็จแบบเขาเรียกอะไรไม่ใช่อาหารสุกเอาไปทำไม่ได้อะนั่นแหละแต่ว่าท่านก็มองว่าคนไทยเนี่ยนิยมอาหารปรุงสุกอะไรอย่างเงี้ยถ้าหากว่าจะมีเรือดำน้ำแล้วต้องมีลูกเรือคนไทยจริงๆอ่ะก็ต้องไปคิดค้นสรรหาอาหารที่มันเหมาะสมทั้งสุขภาพแล้วก็จริตด้วยอะไรอย่างเงี้ยโภชนาการด้วยซึ่งในตัวนี้มันจะไปต่อท้ายด้วยงานวิจัย
อ่า อาหาร ครับ อืม ครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ยร.9เนี่ยจะมีเยอะในโครงการพระราชดำริของท่านเนี่ยไอเดียพวกนี้มันก็ถูกเสนอออกไปแต่มันไม่ได้รับการต่อยอดหรือปฏิบัติ
อ่า อ่า
เหตุผลหนึ่งเนี่ยสงครามโลกจบ
ครับ
แล้วก็งบประมาณที่สำคัญคือไอเดียออกมาแล้วว่างบประมาณมันไม่มี
งบประมาณ ทีนี้พระองค์ท่านก็ได้อยู่ในกระทรวงทหารเรือเป็นเวลาโดยประมาณเนี่ยนะครับ9เดือน18วัน
ใช่
แล้วก็ออกมาหลังจากนั้นยังไงต่อครับ
คือนี่แหละก็มันจุดเริ่มมันอยู่ตรงนี้ว่าท่านน่ะซึ่งมันจะมีนักวิชาการบางคนเอาไปตีนะว่าคือ ท่านกริ้วแล้วท่านก็จะแสดงออกท่านก็แค่เอาไอ้กองที่ไอ้แบบจำลองเรือรบอ่ะ
ครับ
ซึ่งอันนี้ร.9ก็สืบต่อมาสร้างเรือจำลองอ่ะ
อ่า
<laughs> นั่นน่ะท่านก็ขนเนี่ยมาเผาแล้ว เขาเรียกอะไรอะมหาดเล็กท่านน่ะก็วิ่งไปทูลกรมขุนชัยนาทนเรนทรซึ่งตอนนั้นเนี่ยท่านดูแลเรื่องของโรงเรียนแพทยาลัยอยู่เรื่องการแพทย์อยู่
ครับ ฮะ
กรมขุนชัยนาทท่านดูแลมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5แล้วแต่ว่าความคืบหน้ามันช้าเพราะท่านเนี่ยไม่ใช่เจ้าฟ้าชั้นสูง
ครับ อืม
ทีนี้ท่านก็ไปตามกรมชัยนาทมาท่านก็มาปลอบอะไรกันยังไงก็ไม่รู้แล้วตอนหลังเนี่ยก็แกล้งชวนพระชนกเนี่ยไปล่องเรือเล่นกัน
ครับ
แล้วก็พาไปแวะที่ศิริราชซึ่งท่านทำงานอยู่ไปเห็นสภาพที่แท้จริงของโรงพยาบาล
อืม
ศิริราชเห็นความล้าหลังของเขาเรียกอะไรความล้าหลังคือเรายังล้าหลังอยู่เยอะไง
ครับ
อย่างเช่นว่าคุณผ่าตัดเนี่ยนะห้องผ่าตัดเนี่ย หลังคามุงสังกะสีอย่างเงี้ย
อืม
ลองห้องพักคนป่วยหลังคามุงจากเงี้ยแล้วก็เตียงไม่พอบางทีเขาก็เอาคนไข้เปลคนไข้มาวางไว้บนต้นไม้ทิ้งตายอะไรก็มีไงคือความขาดแคลนมันไม่พออ่ะตัวกรมขุนชัยนาทเนี่ยเห็นว่าพระชนกกำลังกริ้วเรื่องนี้อยู่แล้วก็ลาออกเนี่ย
ครับ <laughs> ครับ
ก็น่าจะเป็นโอกาสของท่านทีนี้เหตุผลเนี่ยอันนี้สำคัญ เหตุผลที่ท่านอยากจะดึงพระบรมราชชนกเข้ามาช่วยงานท่านเนี่ยอันที่หนึ่ง
การแพทย์อืม
ท่านเป็นเจ้าฟ้าชั้นสูง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจะเป็นแม่เหล็กถ้าท่านมาจับงานตัวไหนมันจะเป็นแม่เหล็กจะทำอะไรพูดอะไรก็จะง่ายขึ้น
ครับ
อันที่สองเนี่ยคุณสมบัติของพระชนกเนี่ยเพราะว่าสององค์เนี่ยท่านโตมาด้วยกัน
อืม
เพราะฉะนั้นท่านรู้จักนิสัยกันพระชนกเนี่ย เป็นคนที่ ทำอะไรทำจริง มีความเพียรแล้วก็มีหลักการ
ครับ
ตัวเนี้ยอันที่สามซึ่งสำคัญที่สุด พระชนกรวย
อ่า
ซึ่ง
ตรงๆนะ
พระชนกรวย
ครับ
ซึ่งไอ้ตัวนี้ก็ได้ผลจริงๆเพราะว่าพระชนกพอท่านมาคลุกงานตัวนี้เนี่ยนอกจากทุนส่วนพระองค์ที่ท่านพระราชทานลงมาเนี่ยไม่ต่ำกว่า 500,000 ในยุคนั้นนะ
ครับ
ทั้งหมดนะ
อืม
ไม่ต่ำกว่า 500,000 นะแล้วก็ท่านก็ยังสามารถที่จะไปเรี่ยไรเชื้อพระวงศ์องค์อื่นนะมาช่วยได้ด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย3ข้อนี้เป็นข้อหลักที่กรมขุนชัยนาทชวนท่านมาทำแต่
ครับ
พระชนกบอกว่าถ้าจะให้ท่านมาช่วยเนี่ย ต้องทำจริง ก็คือต้องมีความรู้จริงๆงั้นขอเวลาฉันไปเรียนก่อนเพราะก่อนหน้านั้นน่ะท่านอย่างที่บอกปูพื้นว่าช่วงปฐมวัยของท่านเนี่ยท่านเห็นแค่ปัญหา
ครับ ครับ
แล้วก็แม่ท่านก็เอาครูเอาหมอเมืองนอกเนี่ยมาดูแลประชาชน แต่ว่าองค์ความรู้ของการแพทย์ท่านยังไม่มี
ไม่มีเลยเป็นศูนย์เลย
ใช่ก็ท่านไปเรียนทหารนะไม่อาจจะไม่ถึงกับศูนย์นะ ก็ในเรื่องทหารก็ต้องมีบ้างอะใช่ไหม
อ่า
แต่ว่าในเนี่ยในระบบของแพทย์หรือว่าองค์ความรู้แต่ท่านไม่มีท่านก็เลยบอกว่าขอไปเรียนก่อน 2-3 ปี
เอาอย่างนี้ครับเดี๋ยวเรากำลังเพลินเลยฮะ <laughs> แหมพี่ปันดาเล่ามันนะฮะเพลินเลยนะครับตอนนี้เราค้างกันไว้นะครับถึงตรงที่กำลังจะไปเรียนแพทย์แผนปัจจุบัน นะครับอะไรเป็นแรงบันดาลใจอย่างเข้มข้นให้พระองค์ท่านเนี่ยทรงไปศึกษาต่อทางด้านการแพทย์นะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมก็อยากจะทราบว่าแล้วไปเจอสมเด็จย่าตอนไหนโอ้โหนะครับยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าสนใจนะครับเกี่ยวกับพระบิดาของรัชกาลที่ 8 แล้วก็รัชกาลที่ 9 นะครับติดตามชมกันต่อนะครับในวันพรุ่งนี้เวลาเดิมห้ามพลาดนะครับมาเจอกันต่อนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ปันดาพลมากๆนะครับที่มาให้ข้อมูลกับทางรายการในวันนี้นะครับแล้วก็ พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับเรื่องราวที่น่าสนใจยังเข้มข้นอยู่อีกหลายเรื่องเลยนะครับวันนี้เราสองคนขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ คุณ
อะไร
รายการดีๆแบบนี้
ใช่
ข้อมูลก็หายาก
เยอะมากใช่
แล้วรายการนี่โอ้โหเขาต้องมีการตัดตรงตัดต่ออะไรอย่างนี้นะฮะ
มันไม่ใช่แค่รายการอย่างเดียวสิใช่ไหมเพราะว่าของลือเนี่ยเขาจะมีเพจใช่ไหมฮะมีหนังสืออีกโอ้โหเขาเรียกว่าเป็นศูนย์รวมเลยแห่งวิชาการที่สืบค้นข้อมูลทางประวัติศาสตร์หาข้อเท็จจริงมาให้กับพี่น้องประชาชน
ยังไงฮะ อืม อ่า คืออย่าพลาดรายการดีๆมันต้องมีผู้สนับสนุน
แน่นอนไม่งั้นเดี๋ยวเราสองคนไม่มีข้าว
เอาเลยครับใครอยากจะเป็นผู้สนับสนุนมาเลยครับเล่เข้ามาเดี๋ยว
ไม่ขนาดนั้น เออ ได้ที่ไหนได้ที่ไหน
เอานี่ก่อนเลยอะไรหม้อไหเดี๋ยวเอามาวางตรงนี้เลย
เอามาวางไว้ตรงนี้เลย
ใครเป็นเจ้าแรกนี่ผมจะจัดให้เลยนะ
แต่นั้นผมว่ามันยากไปไงบางทีอาหารการกินก็
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดวิธีการให้ได้หมดได้หมดเอาหมดมา
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจัดได้ใช่ไหม ได้หมดได้หมดแต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครสนใจจริง
มาเลยครับบริจาคเข้ามาให้เยอะๆเลยเอาอารมณ์เหมือนใน
ๆครับ
TikTok เลยปั๊บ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 กดมา
ปึ๊บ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 อย่างนั้นเลยเหมือนขึ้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 นแบบนี้เลยขึ้นยอดเลย
อ่ะ นี่เลย ครับ นี่
ได้ที่ไหนได้ที่ไหน
เลขที่บัญชีข้างล่างนี่นะครับ
ใช่
039 8 0 4 5 8 9 8 เอาใหม่อีกรอบหนึ่งทันที 0 3 9 8 0 4 5 8 9 8
อย่าลืมธนาคารกรุงเทพ แล้วก็ชื่อมูลนิธิด้วยนะครับเช็คให้ถูกนะครับมูลนิธิสยามรีกอร์เดอร์ฮะ
เอานะ เอาเลยครับ
เช็คให้แบบนี้นะครับ